6. สักกัจจะสูตร ว่าด้วยความเคารพ 70 ครั้งนั้น ท่านพระสารีบุตรหลีกเร้นอยู่ในที่สงัด ได้เกิดความคิดคำนึงขึ้นอย่างนี้ว่า ภิกษุสักการะเคารพอาศัยอะไรหนอแล จึงละอกุศล เจริญกุศลได้ ลำดับนั้นแล ท่านพระสารีบุตรจึงมีความคิดดังนี้ว่า 1. ภิกษุสักการะเคารพอาศัยพระศาสดาอยู่ จึงละอกุศลเจริญกุศลได้ 2. ภิกษุสักการะเคารพอาศัยพระธรรม 3. ภิกษุสักการะเคารพอาศัยพระสงฆ์ 4. ภิกษุสักการะเคารพอาศัยสิกขา 5. ภิกษุสักการะเคารพอาศัยสมาธิ 6. ภิกษุสักการะเคารพอาศัยความไม่ประมาท 7. ภิกษุสักการะเคารพอาศัยปฏิสันถานอยู่จึงละอกุศลเจริญกุศลได้ ต่อมาท่านพระสารีบุตรได้มีความคิดดังนี้ว่า ธรรมของเราเหล่านี้บริสุทธิ์ผุดผ่อง ทางที่ดีเราควรไปกราบทูลธรรมเหล่านี้ แด่พระผู้มีพระภาค ธรรมของเราเหล่านี้จักบริสุทธิ์ และนับว่าบริสุทธิ์ยิ่งขึ้น ด้วยอาการอย่างนี้ เปรียบเหมือนบุรุษได้ทองคำแท่งอันบริสุทธิ์ผุดพอง เขามีความคิดอย่างนี้ว่า ทองคำแท่งของเรานี้บริสุทธิ์ผุดพอง ทางที่ดี เราควรจะไปเสนอทองคำแท่งนี้แก่ช่างทอง ทองคำแท่งของเรานี้ไปถึงช่างทองแล้วจักบริสุทธิ์ และนับว่าบริสุทธิ์ยิ่งขึ้นด้วยอาการอย่างนี้ แม้ฉันใด ธรรมของเราเหล่านี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน จักบริสุทธิ์ผุดพอง ทางที่ดีเราควรจะไปกราบทูลธรรมเหล่านี้ แด่พระผู้มีพระภาค ธรรมของเราเหล่านี้จักบริสุทธิ์ และนับว่าบริสุทธิ์ยิ่งขึ้นด้วยอาการอย่างนี้ ครั้นในเวลาเย็น ท่านพระสารีบุตรได้ออกจากที่หลีกเร้น เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอประทานวโลกาส ข้าพระองค์หลีกเร้นอยู่ในที่สงัด เกิดความคิดคำนึงขึ้นอย่างนี้ว่า ภิกษุสักการะ เคารพอาศัยอะไรหนอแลอยู่ จึงละอกุศล เจริญกุศลได้ ลำดับนั้นแลข้าพระองค์จึงเกิดความคิดดังนี้ว่า 1. ภิกษุสักการะ เคารพ อาศัยพระศาสดาอยู่ จึงละอกุศล เจริญกุศลได้ 2. ภิกษุสักการะ เคารพอาศัยพระธรรม 3. ภิกษุสักการะ เคารพอาศัยพระสงฆ์ 4. ภิกษุสักการะ เคารพอาศัยสิกขา 5. ภิกษุสักการะ เคารพอาศัยสมาธิ 6. ภิกษุสักการะ เคารพอาศัยความไม่ประมาท 7. ภิกษุสักการะ เคารพอาศัยปฏิสันถานอยู่จึงละอกุศล เจริญกุศลได้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ต่อมาข้าพระองค์ได้มีความคิดดังนี้ว่า ธรรมของเราเหล่านี้บริสุทธิ์ผุดพอง ทางที่ดีเราควรจะไปกราบทูลธรรมเหล่านี้แด่พระผู้มีพระภาค ธรรมของเรานี้จักบริสุทธิ์ และนับว่าบริสุทธิ์ยิ่งขึ้นด้วยอาการอย่างนี้ เปรียบเหมือนบุรุษได้ทองคำแท่งที่บริสุทธิ์ผุดพอง เขามีความคิดอย่างนี้ว่า ทองคำแท่งของเรานี้บริสุทธิ์ผุดพอง ทางที่ดีเราควรจะไปเสนอทองคำแท่งนี้แก่ช่างทอง ทองคำแท่งของเรานี้ไปถึงช่างทองแล้วจักบริสุทธิ์ และนับว่าบริสุทธิ์ยิ่งขึ้น ด้วยอาการอย่างนี้แม้ฉันใด ธรรมของเราเหล่านี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน จักบริสุทธิ์ผุดพอง ทางที่ดีเราควรไปกราบทูลธรรมเหล่านี้แด่พระผู้มีพระภาค ธรรมของเราเหล่านี้ก็จักบริสุทธิ์ และนับว่าบริสุทธิ์ยิ่งขึ้น ด้วยอาการอย่างนี้ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดีละดีละสารีบุตร ภิกษุสักการะ เคารพ อาศัยศาสดาอยู่ จึงละอกุศลเจริญกุศลได้ อาศัยธรรมอาศัยสงฆ์อาศัยสิกขา อาศัยสมาธิ อาศัยความไม่ประมาท สารีบุตรภิกษุสักการะ เคารพอาศัยปฏิสันถานอยู่จึงละอกุศล เจริญกุศลได้ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว ท่านพระสารีบุตรได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ย่อมรู้ชัดเนื้อความแห่งพระภาษิตที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ โดยย่อนี้ ได้โดยพิสดารอย่างนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ 1 ถึง 2 เป็นไปไม่ได้เลยที่ภิกษุผู้มีความเคารพในพระศาสดา จักมีความเคารพในพระธรรม ภิกษุผู้มีความเคารพในพระศาสดา ก็ชื่อว่าไม่มีความเคารพในพระธรรมด้วย พระพุทธเจ้าค่ะ 3. เป็นไปไม่ได้เลยที่ภิกษุผู้ไม่มีความเคารพในพระศาสดา ไม่มีความเคารพในพระธรรม จักมีความเคารพในพระสงฆ์ ภิกษุผู้ไม่มีความเคารพในพระศาสดา ไม่มีความเคารพในพระธรรม ก็ชื่อว่าไม่มีความเคารพในพระสงฆ์ด้วย พระพุทธเจ้าค่ะ เป็นไปไม่ได้เลยที่ภิกษุผู้ไม่มีความเคารพในพระศาสดา ไม่มีความเคารพในพระธรรม ไม่มีความเคารพในพระสงฆ์ จักมีความเคารพในสิกขา ภิกษุผู้ไม่มีความเคารพในพระศาสดา ไม่มีความเคารพในพระธรรม ไม่มีความเคารพในพระสงฆ์ ก็ชื่อว่า ไม่มีความเคารพในสิกขาด้วย พระพุทธเจ้าข้า 5. เป็นไปไม่ได้เลยที่ภิกษุผู้ไม่มีความเคารพในพระศาสดา ไม่มีความเคารพในพระธรรม ไม่มีความเคารพในพระสงฆ์ ไม่มีความเคารพในสิกขา จักมีความเคารพในสมาธิ ภิกษุผู้ไม่มีความเคารพในพระศาสดา ไม่มีความเคารพในพระธรรม ไม่มีความเคารพในพระสงฆ์ ไม่มีความเคารพในสิกขา ก็ชื่อว่าไม่มีความเคารพในสมาธิด้วย พระพุทธเจ้าค่ะ 6. เป็นไปไม่ได้เลยที่ภิกษุผู้ไม่มีความเคารพในพระศาสดา ไม่มีความเคารพในพระธรรม ไม่มีความเคารพในพระสงฆ์ ไม่มีความเคารพในสิกขา ไม่มีความเคารพในสมาธิ จักมีความเคารพในความไม่ประมาท ภิกษุผู้ไม่มีความเคารพในพระศาสดา ไม่มีความเคารพในพระธรรม ไม่มีความเคารพในพระสงฆ์ ไม่มีความเคารพในสิกขา ไม่มีความเคารพในสมาธิ ก็ชื่อว่าไม่มีความเคารพ ในความไม่ประมาทด้วย พระพุทธเจ้าค่ะ 7. เป็นไปไม่ได้เลยที่ภิกษุผู้ไม่มีความเคารพในพระศาสดา ไม่มีความเคารพในพระธรรม ไม่มีความเคารพในพระสงฆ์ ไม่มีความเคารพในสิกขา ไม่มีความเคารพในสมาธิ ไม่มีความเคารพในความไม่ประมาท จักมีความเคารพในปฏิสันถาร ภิกษุผู้ไม่มีความเคารพในพระศาสดา ไม่มีความเคารพในพระธรรม ไม่มีความเคารพในพระสงฆ์ ไม่มีความเคารพในสิกขา ไม่มีความเคารพในสมาธิ ไม่มีความเคารพในความไม่ประมาท ก็ชื่อว่าไม่มีความเคารพในปฏิสันถารด้วย พระพุทธเจ้าข้า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ 1 ถึง 2 เป็นไปไม่ได้เลยที่ภิกษุผู้มีความเคารพในพระศาสดา จักไม่มีความเคารพในพระธรรม ภิกษุผู้มีความเคารพในพระศาสดา ก็ชื่อว่ามีความเคารพในพระธรรมด้วยพระพุทธเจ้าข้า 3. เป็นไปไม่ได้เลยที่ภิกษุผู้มีความเคารพในพระศาสดา มีความเคารพในพระธรรม จักไม่มีความเคารพในพระสงฆ์ ภิกษุผู้มีความเคารพในพระศาสดา มีความเคารพในพระธรรม ก็ชื่อว่ามีความเคารพในพระสงฆ์ด้วย พระพุทธเจ้าข้า 4. เป็นไปไม่ได้เลยที่ภิกษุผู้มีความเคารพในพระศาสดา มีความเคารพในพระธรรม มีความเคารพในพระสงฆ์ จักไม่มีความเคารพในสิกขา ภิกษุผู้มีความเคารพในพระศาสดา มีความเคารพในพระธรรม มีความเคารพในพระสงฆ์ ก็ชื่อว่ามีความเคารพในสิกขาด้วย พระพุทธเจ้าข้า 5. เป็นไปไม่ได้เลยที่ภิกษุผู้มีความเคารพในพระศาสดา มีความเคารพในพระธรรม มีความเคารพในพระสงฆ์ มีความเคารพในสิกขา จักไม่มีความเคารพในสมาธิ ภิกษุผู้มีความเคารพในพระศาสดา มีความเคารพในพระธรรม มีความเคารพในพระสงฆ์ มีความเคารพในสิกขา ก็ชื่อว่ามีความเคารพในสมาธิด้วย พระพุทธเจ้าข้า 6. เป็นไปไม่ได้เลยที่ภิกษุผู้มีความเคารพในพระศาสดา มีความเคารพในพระธรรม มีความเคารพในพระสงฆ์ มีความเคารพในสิกขา มีความเคารพในสมาธิ จักไม่มีความเคารพในความไม่ประมาท ภิกษุผู้มีความเคารพในพระศาสดา มีความเคารพในพระธรรม มีความเคารพในพระสงฆ์ มีความเคารพในสิกขา มีความเคารพในสมาธิ ก็ชื่อว่ามีความเคารพในความไม่ประมาทด้วยพระพุทธเจ้าข้า 7. เป็นไปไม่ได้เลยที่ภิกษุผู้มีความเคารพในพระศาสดา มีความเคารพในพระธรรม มีความเคารพในพระสงฆ์ มีความเคารพในสิกขา มีความเคารพในสมาธิ มีความเคารพในความไม่ประมาท จักไม่มีความเคารพในปฏิสันถาร ภิกษุผู้มีความเคารพในพระศาสดา มีความเคารพในพระธรรม มีความเคารพในพระสงฆ์ มีความเคารพในสิกขา มีความเคารพในสมาธิ มีความเคารพในความไม่ประมาท ก็ชื่อว่ามีความเคารพในปฏิสันถารด้วย พระพุทธเจ้าข้า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ 1-6 เป็นไปได้ที่ภิกษุผู้มีความเคารพในพระศาสดา จะมีความเคารพในพระธรรมด้วย ภิกษุผู้มีความเคารพในพระศาสดา ก็ชื่อว่ามีความเคารพในพระธรรมด้วย พระพุทธเจ้าข้า 7. เป็นไปได้ที่ภิกษุผู้มีความเคารพในพระศาสดา มีความเคารพในความไม่ประมาท จักมีความเคารพในปฏิสันถารด้วย ภิกษุผู้มีความเคารพในพระศาสดา มีความเคารพในพระธรรม มีความเคารพในพระสงฆ์ มีความเคารพในสิกขา มีความเคารพในสมาธิ มีความเคารพในความไม่ประมาท ก็ชื่อว่ามีความเคารพในปฏิสันถารด้วย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ย่อมรู้ชัดเนื้อความแห่งพระภาษิต ที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้โดยย่อนี้ได้โดยพิสดารอย่างนี้ พระผู้มีพระภาคตรัสไว้โดยย่อได้โดยพิสดารอย่างนี้ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดีละดีละ สารีบุตร ดีจริง สารีบุตร เธอรู้ชัดเนื้อความแห่งภาษิตที่เรากล่าวไว้โดยย่อนี้ได้โดยพิสดารอย่างนี้ สารีบุตร 1-6 เป็นไปไม่ได้เลยที่ภิกษุผู้ไม่มีความเคารพในศาสดา จักมีความเคารพในธรรม ภิกษุผู้ไม่มีความเคารพในศาสดา ก็ชื่อว่าไม่มีความเคารพในธรรมด้วย ภิกษุผู้ไม่มีความเคารพในศาสดา ไม่มีความเคารพในธรรม ไม่มีความเคารพในสงฆ์ ไม่มีความเคารพในสิกขา ไม่มีความเคารพในสมาธิ ก็ชื่อว่าไม่มีความเคารพในความไม่ประมาทด้วย 7. เป็นไปไม่ได้เลยที่ภิกษุ ผู้ไม่มีความเคารพในสงฆ์ ไม่มีความเคารพในสิกขา ไม่มีความเคารพในสมาธิ ไม่มีความเคารพในความไม่ประมาท จักมีความเคารพในปฏิสันถาร ภิกษุผู้ไม่มีความเคารพในศาสดา ไม่มีความเคารพในธรรม ไม่มีความเคารพในสงฆ์ ไม่มีความเคารพในสิกขา ไม่มีความเคารพในสมาธิ ไม่มีความเคารพในความไม่ประมาท ก็ชื่อว่าไม่มีความเคารพในปฏิสันถารด้วย สารีบุตร 1-16 เป็นไปไม่ได้เลยที่ภิกษุผู้มีความเคารพในพระศาสดา จักไม่มีความเคารพในพระธรรม ภิกษุผู้มีความเคารพในศาสดา ก็ชื่อว่ามีความเคารพในธรรมด้วย 7. เป็นไปไม่ได้เลยที่ภิกษุผู้มีความเคารพในศาสดา มีความเคารพในธรรม มีความเคารพในสงฆ์ มีความเคารพในสิกขา มีความเคารพในสมาธิ มีความเคารพในความไม่ประมาท จักไม่มีความเคารพในปฏิสันถาร ภิกษุผู้มีความเคารพในศาสดา มีความเคารพในธรรม มีความเคารพในสงฆ์ มีความเคารพในสิกขา มีความเคารพในสมาธิ มีความเคารพในความไม่ประมาท ก็ชื่อว่ามีความเคารพในปฏิสันถารด้วย สารีบุตร 1-6 เป็นไปได้ที่ภิกษุผู้มีความเคารพในศาสดา จักมีความเคารพในธรรมด้วย ภิกษุผู้มีความเคารพในศาสดา ก็ชื่อว่ามีความเคารพในธรรมด้วย 7. เป็นไปได้ที่ภิกษุผู้มีความเคารพในศาสดา มีความเคารพในความไม่ประมาท จักมีความเคารพในปฏิสันถารด้วย ภิกษุผู้มีความเคารพในศาสดา มีความเคารพในความไม่ประมาท ก็ชื่อว่ามีความเคารพในปฏิสันถารด้วย สารีบุตร เธอพึงทราบเนื้อความแห่งภาษิตที่เรากล่าวไว้โดยย่อนี้แล โดยพิสดารอย่างนี้ สักกจสูตรที่6จบ